เหมือนมีคนสามคนนั่งเครื่องบินกันไป
นั่นจะ
เฮ้ย โคตรดีโคตรดี
มีนางสาวไทยคนหนึ่ง
ครับ
เศรษฐีคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนใช้เศรษฐีคนหนึ่ง สามคนนั่งกันไปขึ้นไปถึงไต่ระดับได้ที่ นักบินประกาศ ผู้โดยสารโปรดทราบในขณะนี้อีก15 นาทีเครื่องบินจะตก แต่ขณะเดียวกันที่คุณนายกำลังวิตกกังวลอยู่หันไปเห็นนางงามนั่งแต่งหน้า ถามว่าเฮ้ยคุณจะบ้าหรือไง
แต่งทำไม
นี่คุณนั่งแต่งหน้าทำไมเครื่องบินจะตก นางงามบอกคุณไม่รู้อะไร เวลาเครื่องบินตกเนี่ยเขาจะต้องค้นหาสิ่งสวยๆงามๆก่อน สักพักหนึ่งคุณนายได้ยินเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยหยิบเครื่องเพชรเครื่องพลอยมาใส่เต็มตัวเลย เอ้าคุณนายใส่เครื่องเพชรทำไมเครื่องบินจะตกแกไม่รู้อะไรเวลาเครื่องบินตกเนี่ยเวลาคนเขามาหาเนี่ยเขาจะหาของมีค่าก่อน
มีเหตุผล
คนใช้ได้ยินแบบนั้นถกผ้าถุงนั่งยกขาอย่างนี้เลย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทุกคนถามว่าเฮ้ยเครื่องบินจะตกคุณมานั่งยกขาทำไม